สวัสดีครับวันนี้พาชมบรรยากาศสวน ดินภูเขาไฟนะครับผม ที่บริเวณอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ พื้นดิน ภูเขาไฟเก่านะครับ ดินเขาก็จะสีแดงๆนะครับ ก็มีธาตุสารอาหารพวกธาตุแร่ธาตุต่างๆที่ มากกว่าดินธรรมดาอยู่นะครับ ปลูกพืชอะไรก็สวยก็งามนะครับดินภูเขาไฟนี่ก็ขึ้นชื่อนะครับอย่างทุเรียนศรีสะเกษนี่ก็ขึ้นชื่อเลยนะครับรสชาติอร่อยนะครับ พอดีวันนี้ก็ มา กล้วยนะครับได้กล้วย กล้วยไข่นะครับพอดีเจ้าของที่ แปลงเขา ดันปรับพื้นดินมาแล้วก็ ไถทิ้งนะครับ ก็เลยมาขอพี่แกนะครับก็ จะไปปลูกเพิ่มเติมที่ไร่นะครับที่สวน ก็ถือว่า ได้กล้วยไข่ ไปปลูกเพิ่มเติมนะครับที่ไร่ นี่ครับมาดูพอดีมันจะเจอเห็ดนะครับ เป็นเห็ดฟางนะครับเป็นเห็ดฟางที่ เกิดขึ้นบริเวณ โคน กล้วยครับ เป็นเห็ดฟางนะครับ ก็ถือว่าเป็น กล้วยนี้ก็มี มีแร่ธาตุนะครับที่เหมาะกับ การเกิดเห็ดนะครับ
เราเรามาต่อสู้กับพวกแมลงปอ จะทำอะไรเหรอครับ
มาเอากล้วยครับ เอากล้วยเอากล้วยเมื่อวานที่มา หาแม่เพิ่นขอกล้วย
กล้วยมันเพิ่งออกลูก แม่มาขอต้นกล้วย
ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมครับ ต้นกล้วย อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนครับสวนทุเรียน สวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับน่าจะ เก็บผลแล้วครับ เก็บบรรยากาศมาให้ชมนะครับผม สวนทุเรียนนะครับ ก็โอเคครับสวัสดีครับ